สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุขคน เมื่อนี้ก็จะมาเปิดราคางัวครับพี่น้องของอ่าพ่อเพบ้านตันเลียนตำบลตาลเลียนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องกับพ่อเพ
ง่วงง่วง
เมื่อนี้พ่อเพเพิ่นจะเปิดจักตัวเดี๋ยวเขาไปสอบถาม พ่อเพกันได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวแนะนำซื้อหนะครับ
ผม พ่อพี่ครับไอ้บ้านตะเลียนเพื่อกุจับ จังหวัดอุดรเท่านั้นแหละครับ
ครับ อ่าบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยครับ
เบอร์โทรแล้วครับเด้อ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
หกเก้าเก้าสี่ครับ
หกเก้าเก้าสี่เนาะ
ครับ
กับพ่อเพ่ครับพี่น้อง เมื่อนี้เขาจะมาเปิดราคาง่วมันบ่ครับ
ครับผม
อ่าเขาจะเปิดจักตัวครับ
เปิดสามตัว
เปิดสามตัวเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับนี่เป็นลูกเพิ่นบ่ครับนี่
อันนี้ลูกมันไหนลูก
ลูกลูกเนาะก็ อ่าแม่นี่เพิ่น เป็นสายใดครับแม่
ไอ้บาซินกระทบบามันครับ
บาซินกระทบบามันเนาะ
ครับ
ครับ ความสูงอยู่เท่าใดครับแม่นี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าแล้วครับ
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
ครับ
ครับ อ่าเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ได้มาตัวเดียวเนาะ
นี่แหละครับ
ตัวที่ยืนอยู่นี่เห็นบ่ลูกเพิ่น
ตัว ครับนี่ตัวทีนด้วยนี่
แต่ว่าเขาบ่ได้เปิดกับลูกเพิ่นแม่นบ่ครับ
บัวครับเปิด เปิดตะแม่ครับ
เปิดแต่แม่เพิ่นเนาะ
ครับ
อ่าแม่เพิ่นนี่ผสมแล้วบ่ครับ
ผสมแล้วจะ บ่บ่บ่ประกันเพราะว่าผสมมังวันที่สี่นะครับ
ผสมวันที่สี่เนาะก็พอได้ไปครับ
ก็พอไอ้ ไอ้อย่างอ่ะเลดชิปครับ
อ๋อครับ เด็กเล็กคลิปเนาะ
ครับ
เล็กคลิป อ่าครับพี่น้อง เอาไปรุ่นเอาเนาะเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องสำหรับงัวครับสวยๆเลยครับเป็น
ครับครับ
แม่พันธุ์ อ่าลูกแรกในท้องขาติดกับตัวที่สองเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเอาเขาเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
แม่นี่สามไอ้สามแปดครับ
สามหมื่นแปดพันบ่ครับ
ครับ
อ๋อครับราคาเกษตรกรเนาะ
ครับครับ
ครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับสำหรับพ่อเพ่มือนี้จัด มางัวงามๆทรงสูงดีครับพี่น้องอ่าถ้าติดกับท้องที่สองเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเบิ่งครับ อ่าสวยครับเบิ่งหู หูยาวเนาะ
ครับมาส้มมาเบิ้งในคอกก็ได้ครับหนาคอกเลย
หูยาวครับ อยากมาชมตัวจริงอยู่ข้อก็ได้เนาะ
ครับ
ครับเปิดอยู่ที่สามหมื่น
แปดพันครับ
เท่าไหร่ สามหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับเอาบุญเบิ่งท้ายเบิ่ง
อยากให้มาเบิ้ง อยู่คอกไปแล้วครับสิได้
อยากมาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกเนาะ
เอออยากให้มาเห็นอยู่คอกเราก็สิ
ถ้าสนใจครับพี่น้องก็มาเบิ่งอยู่คอกครับพี่น้องก็ติดต่อเข้ามา
ไล่เลี้ยง
ครับก็ติดต่อเข้ามานำ เบอร์โทรพ่อเพ่เนาะ
ครับ
ครับก็มาเบิ่งมาชมเอาครับอยากชมตัวจริงผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงงัวครับพี่น้องอ่าพ่อเพ่เพิ่นก็อยาก อ่าเอาออกเนาะครับ
ครับครับ
ก็มีหลายตัวก็เลยอยากออกครับพี่น้อง ครับ
มามาลูกมา
เห็นแล้วก็มาเบิ่งเอาครับสำหรับงัวแม่พันธุ์สาย บาซินกระทบบามันบ่ครับ
ครับครับ
ครับพี่น้องเอาหูยาวดีครับพี่น้องน้ำนมก็ดีเนาะนมใหญ่ดีครับพี่น้องครับแข้งขาครับเขาสวยครับ
ครับ
ครับเอาไปกินยากันครับพี่น้องก็ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ
ขาดครับขาด
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
ขาดเลยล่ะน้ำเลี้ยง
เพราะว่าอยู่หญ้ากะ <laughs> ช่วงนี้ก็หญ้าบ่ใครมีเนาะครับพี่น้องครับเอาเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพ่อเพ่ครับพี่น้องสำหรับงัวโอ้หางลามครับพี่น้องหามหางสวยครับ นมครับน้ำนมครับนมดีลูกเพิ่นยังกินอยู่บ่ครับนี่
ยังยังกินอยู่ครับ
อ๋อยังกินอยู่เนาะแต่ว่าจะขายแม่เพิ่นออก
จะขายออก
ครับพี่น้องครับเอาครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับตัวต่อไปเลยครับ อ่าเพิ่นเป็นสายใดครับแม่แม่ตัวนี้เนาะ
สายนี้ก็บาซินกระทบบามันนี่กันล่ะครับ
บาซินกระทบบามันเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องอายุเพิ่นได้ยักปีแล้วครับแม่นี่
สามปีครับ
สามปีครับพี่น้องโอ้งามครับ
พร้อม พร้อมที่จะทับร่างก็ได้
พร้อมที่จะทับเนาะ
ครับ
ครับ เอ่อความสูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่นี่
สูงก็ประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบกว่าคือกันเนาะ
ครับร้อยสี่สิบกว่านี่แหละ
ครับ เป็นเขาหลุนมาเลยบ่ครับนี่
ลุ้นกำเนิดเลย
หลุนกำเนิดครับพี่น้องครับงามๆเลยสำหรับสายบาซินกระทบบามั่นครับหูยาวดีเนาะ
ครับ
ครับหน้าสวยครับพี่น้องลำโตดีแม่นี่ครับพร้อมเอาไปผสมเนาะ
พร้อมที่จะผสมเอา
ครับพร้อมที่จะเอาไปผสมครับพี่น้องครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นั่นสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องโอ้ราคาเกษตรกรตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาน้ำพอเพ่ราคาเกษตรกรสวยๆเลยครับพี่น้องครับสามหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ ครับ
ครับโอ้งามครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็ เอาครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเฮาครับพี่น้องครับเอาไปพัฒนาต่อกับสายพันธุ์ดีๆเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับเบิ่ง ครับเบิ่งท้ายครับ ครับท้ายดีครับพี่น้องหาง สวยครับ หางลามครับพี่น้องแข้งขาดีครับบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับพี่น้องหน้าตาสวยแข้งขาดีครับเอาเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมอยากมาเบิ่งตัวจริงกับน้ำพ่อเพ่ครับพี่น้องจัดให้ราคางัวเกษตรกรครับครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่สามครับพี่น้อง ตัวที่สามนี่ความสูงเท่าไรครับแม่นี่
ความสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามแปดนะครับเนี่ย
ร้อยสามเจ็ดสามแปดเนาะ
ประมาณนะครับ
ครับ เพิ่นเป็นสายใดครับแม่นี่
สายประมาณแท้ครับเนี่ย
สายบามันแท้เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเบิ่งลำโตดีครับเบิ่งด้านหน้าครับเขาอ่าเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ตัวเดียวครับตัวนึงครับตัวนึง
ได้ตัวเดียวเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องอ่าเพิ่นผสมแล้วบ่ครับ
ยังครับยัง
ย่างเนาะเป็นทองว่างครับพี่น้อง
ลูกยังแหนนมอยู่
ครับ อ๋อครับ
<laughs> ลูกยังกินนมอยู่
เปิดแม่เดียวแม่นบ่ครับเปิดแม่นี่
เออเปิดตาแม่มันลูก
เปิดแต่แม่เนาะครับ
ยังลูกครับ
ครับย่างลูกครับพี่น้องครับเอาไปครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอ่าเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่สามสี่ครับ
เปิดสามสิบสี่เนาะ
สามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่พันบาทครับกับราคาเกษตรกรครับพี่น้องครับมาเบิ่งมาชมเอาสำหรับแม่งัว
ครับ มาต่อรองเอา
สวยๆเลยครับ
ต่อรองเอาร่วมกันก็ได้สามตัวนี่ครับ
ครับร่วมกันก็ได้เนาะครับพี่น้องก็มา
ครับ
ต่อรองเบิ่งครับพี่น้องก็มาเบิ่งน้ำพอเพต่อรองได้ก็อยากเอาไปสามก็
มาคุย
มีราคาส่วนลดอีกเนาะ
ครับครับส่วนรถ
ก็ต่อรองได้ครับ
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ครับพี่น้องครับ อ้าวครับเบิ่งลำโตครับพี่น้องโอ้กะขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับบ่ก็ไปกินยากันก็อ้วนขึ้นแล้วครับพี่น้องเบิ่งหูยาวเนาะ
ครับ
หูยาวครับสำหรับสำหรับสายบามั่นครับพี่น้องครับหูยาวๆ ครับพี่น้องโอ้หน้าสวยเขา
ออกบดทุกตัวครับ
ครับ
บ่ผิดหวังออกลูกมา
ครับบ่ผิดหวังเลี้ยงส่งลูกดีเนาะ
ครับ
นี่สำหรับลูกเพิ่นบ่ครับนี่
ครับ
นี่ลูกเพิ่นครับพี่น้องโอ้ลูกงามส่งลูกสวยครับพี่น้องครับนี่ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ อ่าเพิ่นที่เก็บลูกไว้เนาะ
ครับ
สองตัวนี่เก็บลูกไว้ครับพี่น้องโอ้ส่งลูกสวยครับสำหรับแม่พันธุ์สองแม่ครับพี่น้องแม่นางตัวหนึ่งส่งลูกงามครับเห็นแล้วก็
แม่นางก็พร้อมที่สิผสม
ครับแม่นางนี่ก็ซ้อมผสมแต่นี่
พร้อมที่สิทับ
ลูกเพิ่นสองตัวเนาะลูกเพิ่นสองตัวนี่ส่งลูกสวยครับพี่น้องก็เห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพอเพ่บอกเบอร์โทรพี่น้องเฮานะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
หกเก้าเก้าสี่
หกเก้าเก้าสี่ครับพี่น้องก็มาเบิ่งน้ำพอเพ่ครับเบิ่งลูกเพิ่นส่งลูกสวยสำหรับแม่พันสองตัวครับพี่น้องนี่กับแม่นางครับ
พ่อพี่ครับ
ครับเอาครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งมาชมเอาอยู่บ้านตาเลียนเนาะ ครับบ้านตาเลียนอยู่ติดผู้ครับพี่น้องครับก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งครับพี่น้องครับครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ